สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกับครูพี่นันอีกนะครับ ในการนำเอาหนังสือ New Say Hello 3 ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ วันนี้เรียนกันหน้าที่ 37 แล้วนะครับ มาดูหน้าตาหนังสือหน้า 37 นะครับ คุณครูจะให้ดูหน้าตาหนังสือก่อนว่าหนังสือหน้า 37 นี่นะครับ เลข 37 หน้าตาแบบนี้นะครับนะหนังสือ New Say Hello 3 นะครับนะเล่ม 3สำหรับชั้นป .3 เรามาดูในรายละเอียดกันเลยนะครับผมนั่นก็คือคำสั่งว่า listen and say listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ say แปลว่าพูดแปลว่าบอกแปลว่ากล่าวนะครับ แล้วก็มีคำสั่งย่อยมาคือ look at the pictures, listen, say and match the sentences with the pictures. Look at นะครับก็คือให้ดูให้จ้องไปที่รูปภาพนะครับ รูปภาพ A B C นะครับนะในหน้านี้คุณครูลอกมา 3 ภาพ ปกติแล้วมันมี 9 ภาพนะครับ listen ฟัง say ให้บอกนะครับ and match ให้จับคู่ the sentences ประโยคต่างๆ with กับ the picture รูปภาพ นั่นก็คือนะครับจะมีแผ่นซีดีนะครับ มีเสียงคุณครูก็ไม่ได้เปิดแผ่นซีดีให้ฟังนะครับ แต่คุณครูเขียนมาแล้วนะครับ จากแผ่นซีดีคุณครูฟังมาแล้ว ได้ประโยคอย่างนี้นะครับ คือ1นี่นะครับ He brushes his teeth after the meals นะครับ คุณครูไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยให้ นักเรียนลองแปลดูนะครับนะหมายเลข1แปลว่าอะไร หมายเลข2นะครับ He takes a shower two times a day แปลว่าอะไรครับ หมายเลข3 He drinks milk every day หมายเลข4 He plays football หมายเลข5 He washes his hands before eating หมายเลข6 He goes to bed early หมายเลข7 He eats fruits แปลว่าอะไรครับนักเรียน คุณครูยังไม่ได้แปลให้ เพราะว่าถ้าแปลให้นักเรียนจะพูดถูกแน่นอน ไหนลองเดาดูที่ครับ ภาพแรกนักเรียนก็มองออกนะครับ เป็นภาพอาบน้ำนะครับ ภาพที่ 2 แปรงฟัน ภาพที่ 3 เล่นฟุตบอล เพราะฉะนั้นนำหมายเลขของประโยคนะครับ คือหมายเลข 1 2 4 6 7 เนี่ยมาใส่หน้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นภาพ A คู่กับประโยคไหนครับ อาบน้ำภาพไหนแปลว่าอาบน้ำครับข้อไหนแปลว่าอาบน้ำครับ ข้อที่ 2 ครับนะ He takes a shower two times a day. He เขาผู้ชายนะครับ takes กริยาเติม s นะครับ เพราะ he เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาเติม s ในกรณีที่บอกเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับ หรือบอกเล่าเหตุการณ์ถึงความเป็นจริง Take a shower นะครับ เป็นสำนวนนะครับนักเรียน shower แปลว่าฝักบัว Take a shower ไม่ได้แปลว่านำฝักบัว แต่แปลว่าอาบน้ำนะครับ two times นะครับสองครั้งก็ time ใส่ s a day ก็คือต่อวันหรือว่าภายใน 1 วัน อาบน้ำสองครั้ง โอเคนะครับงั้นเอาหมายเลข 2 มาเขียนลงที่ภาพ A พอภาพ B แปรงฟันนะครับ ข้อไหนแปรงฟันครับ 1 2 4 6 7 ข้อ 2 นี่ตอบไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือข้อ 1 นะครับนะ He brushes his teeth after the meals แปลว่าอะไรครับ he แปลของผู้ชาย brushes นะครับกริยาเติม s นะครับ หรือว่าเติม es ในกรณีที่ลงท้ายด้วย sh นะครับ อันนี้นักเรียนต้องเข้าใจหลักการเติม s ด้วยนะครับนะ He brushes his teeth. His แปลว่าของเขาผู้ชายนะครับ teeth แปลว่าฟันหลาย ๆ ซี่นะครับ ถ้าฟันซี่เดียวนี่ tooth นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเวลาแปรงต้องแปรงทุกซี่นะครับ ไม่ใช่แปรงซี่เดียว จะเขียนว่า he brushes his tooth อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ แปรงฟันซี่เดียว ยกเว้นคนแก่นะครับ ที่เหลือฟันอยู่ซี่เดียว แต่เขาก็ไม่ใช้ว่า brush his tooth นะครับนะ ภาษาอังกฤษจะใช้ brush his teeth นะครับนักเรียนนะ ถึงจะมีซี่เดียวก็ brush his teeth after the meals นะครับ after แปลว่าหลังจาก the meals นะครับ หลังจากมื้ออาหาร นั่นก็หมายความว่าเวลาแปลเป็นภาษาไทยต้องแปลว่าเขาแปรงฟันหลังจากรับประทานอาหารนะครับ แต่ว่าคำแปลตามคำศัพท์นะครับ meals แปลว่ามื้ออาหารนะครับนะ โอเค ทีนี้มาดูภาพที่ 3 ข้อภาพ C นะครับนี่นะที่เมาส์คุณครูชี้นี่อักษร C เพราะฉะนั้นเขาเล่นฟุตบอลข้อที่เท่าไหร่ครับ หมายเลข 4 ครับ He plays football เขาเล่นฟุตบอล ทีนี้หลักการเติม s นะครับ หลักไวยากรณ์ข้อ 4 นี้ he play play นะครับ ลงท้ายด้วยตัว y ซึ่งเป็นสระก็จริง แต่หน้าตัว y มีสระก็คือมีสระ r มีตัว a ซึ่งเป็นสระอีก เพราะฉะนั้นมีสระซ้อนซ้อนอยู่ 2 ตัวโทษทีครับจะพูดออกทองแดงแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม es เติม s ได้เลยนะครับ เพราะมีสระอยู่ 2 ตัว โอเคนะนี่นักเรียนต้อง ย้อนเข้าใจเรื่องการเติม s นิดหนึ่งนะครับ He plays football. Football นะครับ เป็นกีฬาไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ ไม่ต้องใส่ a ไม่ต้องใส่ the ใส่ฟุตบอลลงไปได้เลย นี่คือเทคนิคการสอนของครูพินันนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนหรือจับมาแปลให้ทุกประโยค แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ โอเคไหมครับ ไปหน้าถัดไปนะครับ เพราะหน้านี้มีแค่ 3 ภาพ หน้าถัดไปก็คือภาพ D ภาพ E ภาพ F นะครับ ภาพ D นี่ทำอะไรครับ ภาพ D นี่ดื่มนม มันดื่มนมข้อไหนครับ ข้อ 1 ตอบไปแล้วข้อ 2 ตอบไปแล้ว ข้อ 3 นะครับ ยังไม่ได้ตอบ นั่นก็คือ he drinks milk every day. He เขาผู้ชาย drink ดื่ม milk นม every day ทุกวัน เขาผู้ชายกริยาเติม s นะครับ drink เติม s นะครับ แล้วก็ milk milk นมนะครับ เป็น คำนามที่นับไม่ได้นะครับ ในเมื่อไม่ได้ใส่กล่องไม่ได้ใส่แก้วก็ milk เฉยๆ ห้ามใส่ a ห้ามใส่ แต่ถ้าจะใส่ the ก็ใส่ได้นะครับนะไม่เป็นไร แต่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่ห้ามใส่ a เด็ดขาดนะครับ เพราะเป็นนามที่นับไม่ได้ every day ทุกวัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ D นี้เอาหมายเลข 3 ไปตอบ ส่วนข้อ E นะครับทำอะไรครับกินแตงโม แต่ในประโยคนะครับ ไม่ได้เขียนว่ากินแตงโม ในประโยคเขียนว่ารับประทานผลไม้นะครับ คือกินผลไม้ก็คือหมายเลข 7 นั่นเอง He eats fruits. He eats fruit นะครับแหมคุณครูก็ออกเสียงผิดนะเช้าๆนะเขารับประทานหรือเขากินผลไม้หลายชนิดนะครับ เติม s นะครับ โอเคนะ เอาหมายเลข 7 ไปตอบข้อ E ส่วนข้อ F นะครับ ข้อ F เนี่ย นี่ 20.00 นี่คือ 2 ทุ่มนะครับนะเขาเข้านอน 2 ทุ่ม แต่คุณครูแต่งประโยคให้เป็นนะครับ หมายเลข 6 ครับ He goes to bed early นะครับ He goes to bed early เขาเข้านอนนะครับ แต่หัวค่ำนะครับ early นะในที่นี้หมายถึงว่าแต่หัวค่ำเขาเข้านอน early นะครับ คือเข้านอนไวว่างั้นเถอะนะครับนะ เขาเข้านอนไวหรือเขาเข้านอนแต่หัวค่ำนะครับ He goes to bed early ก็เอาหมายเลข 6 ไปเขียนในข้อ F เหลือข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ G เขาทำอะไรครับ ไม่ได้ล้างจานนะครับ วันนี้ล้างมือนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือข้อเดียวที่ยังไม่ได้ตอบคือข้อ 5 นะครับ He washes his hands. He นะครับ เขาผู้ชายเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาเติม s แต่เมื่อลงท้ายด้วย sh ก็เติม es นะครับ เป็น washes his แปลว่าของเขาผู้ชาย hand นะครับ มือต้องล้างทีเดียว 2 มือนะครับ เพราะฉะนั้น hand ต้องเติม s ด้วยนะครับ ไม่ใช่ล้างมือเดียว He washes his hands โอเคแล้วก็มีคำว่า before eating ด้วยนะครับตัวทีนะมีอีกบรรทัดหนึ่ง before ก็คือแปลว่าก่อนนะครับ eating ก็คือการรับประทานอาหารนะครับ eating ตรงนี้นะครับเนี่ยคุณครูบอกลักษณะไวยากรณ์ให้นิดหนึ่งนักเรียนฟังไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ชินหูนะครับ นั่นก็คือ eating เป็นคำ gerund นะครับ ก็คือคำกริยานำ ing มาเติมเข้าไปนะครับ กลายเป็นคำนามนะครับนะไม่ได้เป็นคำกริยาของ continuous tense นะครับนะฟังไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรป.3 นะครับคำกริยาเติม ing ที่กลายเป็นคำนามขอเรียกคำนั้นว่า gerund นะครับนักเรียน แล้วเวลาแปลให้แปลใส่คำว่าการหรือความเข้าไป เช่น eat ศัพท์นี้แปลว่ารับประทาน พอใส่ ing เข้าไปก็แปลว่าการรับประทานอาหารนะครับ ก็เลยแปลว่าเขาล้างมือก่อนรับประทานอาหาร โอเคนะครับ เป็นนั้นว่าหน้า 37 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในหน้า 38 นะครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.